กินยาเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานเมื่อคืนเลย
อืม
เพลงใช่ไหมครับ
เพลงค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ก้าวก่าย
ปล่อยอย่างอื่นมาด้วยเหรอ
เออ
ใช่ครับเพิ่งปล่อยเมื่อวานครับผม
ปล่อย
เออเป็นไงเพลงนี้เป็นไงครับ
เป็นไงบ้างกระแส
ก็เพลงนี้ชื่อเพลงว่าก้าวก่ายนะครับผมก็เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปเมื่อวานตอนหกโมงเย็นนะครับผมแล้วก็ปล่อยสตรีมมิ่งไปแล้วด้วยนะครับ ก็เป็นการทำงานครั้งแรกกับพี่โบกี้ไลออนนะครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่สองในอัลบั้มใหม่ที่กำลังทำอยู่ครับ
เออ
ทำไมเลือกโบกี้ไลออนมาช่วยทำเพลงนี้
พี่เบลเขาสนิทครับ พี่เบลเขาจะซี้เลย
เออเหตุผลนี้เลย
อ่า
<laughs> เราเล่นเราเล่น ก็อ่าผมว่า จริงๆแล้วพี่โบกี้ไลออนเขาก็เป็นคนที่ เหมือนอยู่ รอบๆตัวครับหมายถึงว่าก็จะจะชแวบเจอกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี มี mutual friend กันอยู่หลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนเหมือนคนที่แบบ อาจจะไม่เคยทำงานร่วมกัน แต่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ที่เวลาเจอกันก็จะรู้สึกคุ้นเคยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมผมว่าพี่โบกี้เขาเป็นคนที่ ที่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความสามารถแบบทั้งในฐานะของการเป็นศิลปิน แล้วก็ในฐานะของการเป็นเป็นโปรดิวเซอร์ของตัวเอง แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่า เอออยากอยากลองทำงานร่วมกับเขาเพราะหมายถึงว่าในเรื่องของสไตล์ของเขามันก็มีอะไรบางอย่างที่ที่น่าสนใจว่าถ้าเกิดว่าเราเราเอาความเป็นตัวเราลงไปผสมกับเขามันอาจจะได้ ได้งานที่มันใหม่ๆ ได้ combination ที่มันใหม่ๆอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าพอเป็นช็อตช็อตนี้ เรามีโจทย์ของเพลงที่เราอยากจะทำพอคุยกับพี่เบลเสร็จปุ๊บก็เลยเหมือนกับว่าลอง approach ไปแบบจริงจังเลยครับ
ใช้เวลา grooming กันเยอะไหมฮะกับโบกี้ไลออนกว่าจะออกมาเป็นเพลง
จริงๆแล้ว เอาตรงๆ คือหมายถึงว่าวิธีการทำงานเพลงนี้มันมัน มันมีความแบบ ไม่ปกตินิดนึงหมายถึงว่าคือหมายถึงว่าปกติเพลงอื่นเราก็จะนัดคุยกันตั้งโจทย์แล้วหมายถึงว่าเราก็จะอัปเดตอัปเดตส่ง
ยังไง
draft กันใช่ไหมครับแต่หมายถึงว่าเพลงนี้จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนการแบบ คุยตอนนู้นคุยกันไว้ทีนึงแล้วก็หายต่างคนก็ต่างแยกกันไปตอนนี้คุยกันแล้วก็หายแล้วก็แยกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอวันที่มาคุยกันจริงๆว่าโอเคแบบจริงจังว่าจะให้เขามาทำเพลงอ่ะจริงๆแล้วเหมือนคุยกันแบบ ยังไม่ทันแบบ ลงไปในรายละเอียดจนถึงแบบกำลังจะ finish เป็นเพลงอ่ะมันเขาก็แต่งเพลงนี้แล้วเขาก็โยนมาเลย
ไม่ทำไมถึงหายทำไมถึงแบบคุยแล้วก็หายคุยแล้วก็หาย
เออ
ผมว่ามันก็เหมือนแบบเจอกันแล้วก็คุยกันแล้วก็เหมือนกับว่าเอออยากทำเพลงด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเออได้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 งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คุยกัน
เออ
แล้วก็
ก็คือเป็น feel ไม่ได้จริงจัง
คืออ๋อแปลว่าจริงๆแล้วคือแค่หยอดไปว่าเอออยากทำเพลงด้วยกันแต่ตอนนั้นยัง
มันก็ไม่เออมันก็จะพูดว่าหยอดไหมก็ เหมือนบางทีผมก็ไปคุยว่าเฮ้ยพี่โบกี้แบบทำเพลงกันไหมเขาบอกเออมาสิดิบางทีผมเจอเขาก็บอกเออเมื่อไหร่จะให้กูทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันก็ว่าแบบยิงกันมายิงกันมาแต่หมายถึงว่ามันยังไม่ได้มีการแบบ
เออ
อ่านัด meeting แบบ
อืม
จริงจังเอาทีมงานเข้ามานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
เออเออเออ
เหมือนเป็นเหมือนการแบบเหมือนเจอหน้ากันแล้วก็คุยกันมากกว่าอะไรครับ
แล้วพอตอนที่เขาโยนเพลงมาให้อะคือตอนนั้นเขาได้โจทย์เราให้โจทย์ไปแล้ว
อืม
จริงๆมันไม่ได้เป็นโจทย์ที่มันแบบ อ่า detail ขนาดนั้นนะมันเป็นเหมือนก็แค่ว่าแบบเอ๊ะ โบกี้มองบิวกิ้นเป็นศิลปินยังไงแล้วหมายถึงว่าเราก็เล่าในมุมของเราว่าหมายถึงว่า next step ของการทำอัลบั้มของเราตรงนี้มันเป็นยังไงมากกว่าอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าไอ้ตัว content หรือมุมมองอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วมันเหมือนเขาอะ มองผม ผ่าน มุมมองของเขาแล้วเขาก็เขียนเพลงนี้จบมาแล้วโยนมาให้มากกว่าอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่ว่าบิวกิ้นก็ต้องวาง concept ไปให้ว่าเพราะเราวาง concept อัลบั้มไว้ถูกไหม
ก็มันก็จะอยู่ในธีมของแนวทางดนตรีหรือแนวทางของศิลปินที่ที่คุยกันอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าไอ้พวก detail แบบยิบย่อยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเพลงนี้มันไม่ได้การทำงานมันไม่ได้แบบเหมือนกับว่าแบบเป็น loop ที่มันแบบปกติมันแบบเหมือนกับว่าเขาพี่พี่โบกี้เขาก็มี มีความเป็นศิลปินในในแบบของเขาอะผมว่าเขาก็มีวิธีการทำงานแล้วก็หมายถึงว่ามี มีอะไรแปลกๆเนี่ยโยนมาอย่างเงี้ยใช่
อ่ะงั้นงั้นย้อนกลับไปถามว่าเพลงเนี้ยคือเขาแต่งจากการมุมมองของเขาที่มองเรา
อย่างอย่างเนื้อ
ใช่ครับใช่
อย่างอย่างเนื้อหามาอย่างไงถ้าอย่างนั้น
แล้ว
ก็เนื้อหาเนี่ยจริงๆแล้ว ผมว่ามันก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้าง universal แล้วหมายถึงว่าเราทุกคนก็ล้วนจะมีประสบการณ์ในมุมมองแบบนี้อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า อ่าจริงๆคุยกับพี่โบกี้ว่าตอนนั้นน่ะคุยกันว่าอยากได้เพลง ช้าถึงมีเดียมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็หมายถึงว่า มีการแบบเล่ามุมมองในมุมมองของแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าที่บอกว่ามันยังไม่ได้ไปถึงปลายทางคือหมายว่าเลยไม่ทันแบบกลั่นสกัดออกมาเป็นแบบเป็นแบบเป็นแบบประโยคเป็นแบบเป็นเรื่องเด็ดเรื่องที่แบบเราตกลงว่าเราจะ ไปในเวนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าพอเราคุย loop นี้เสร็จแล้วแล้วพอ next step จริงๆแล้วมันคือเหมือนกับว่าเราต้องมานั่งคุยกันต่อว่าโอเคเพลงนี้มันจะเล่าเรื่องอะไรอ่าเราเราจะทำ tempo เพลงนี้ประมาณไหน mood and tone ประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเหมือนพี่โบกี้อ่ะทำออกมาเป็น demo เลยแล้วก็โยนมาเลยอะไรเงี้ยครับ
ไม่คืออยากย้อนกลับไปที่เมื่อกี้ที่ถามว่าคือแปลว่าเขามองเราแบบไหนอะเขาถึงแต่งเป็นเพลงนี้ออกมาเขาบอกเราไหมอะ
แสดงว่าอ่ะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าผมอ่ะหมายถึงว่ามี มีเพลงช้าอะไรอะไรนะฮะ
ก้าวไก่นะ
มีความเป็นก้าวก่ายเหรอ
ก้าวไก่ความก้าวไก่
หมายถึงอะไรฮะ
ไม่ไงอ่ะเขาบอกเขาบอก
อ๋อ หมายถึงว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าหมายถึงว่าเขาบอกว่าผมอ่ะ เป็นคนที่แบบ มองโลก positive
อ๋อ
เออ
หมายถึงว่า หมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาจะบอกว่าเขายังไม่เคยเห็นแบบอยู่ในมุมมุมนี้อะไรเงี้ยเขาบอกเวลาที่ผมทำเพลงช้าหรือเพลงเศร้าอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งยิ้มทั้งน้ำตาอะไรเงี้ยต่อให้มันเป็นเรื่องที่เศร้าแต่หมายถึงว่ามันจะขมวดตอนท้ายกลับมาเป็นมุมมองที่แบบเออโอเคด้วยความเข้าใจอ่ะมันก็ยัง positive อะไรเงี้ยเวลาที่ผมแบบ คิด เรื่องที่อยากจะเล่ามันก็จะประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะวนๆอยู่ในแบบนี้ซึ่งหมายถึงว่าพี่โบกี้เขาใช้คำว่า ยังไม่เคยเห็นบิวกิ้นมาเล่ามุมมองของคนที่แบบ พังอ่ะ
เออ
อ่าเป็นคนที่แบบ โดนกระทำอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบมันเป็นเป็นเป็นภาพที่เขารู้สึกว่า อยากเห็นบิวกิ้นร้องเพลงแบบเนี้ยแต่หมายถึงว่าในเรื่องของความพอดีของการเล่าเรื่อง mood and tone อะไรเงี้ยมันก็เป็นเส้นที่ตัวพี่โบกี้เขาก็ มีการพูดคุยกันแหละกับทางผมแล้วก็พี่เบลด้วยอะไรเงี้ยกับทางทีมผมว่าเออ positioning ของศิลปินบิวกิ้นมันเป็นประมาณไหนภาพหรือว่าตัวตนของเรามันเป็นประมาณไหนมุมมองของเราต่อเรื่องอะไรประมาณนี้มันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วก็
อย่างพอเอออย่างพอเขาส่งเออ
อ่ะต่อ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 ให้ให้บิวกิ้นพูดให้จบก่อน
อ๋อครับผมก็ก็อะไรประมาณนี้แต่หมายถึงว่ายังไม่ทันคุยกันถึงแบบประเด็นที่จะเล่าคือเขาอะไปคิดมาแล้วเขาขึ้นเพลงมาเลย
อ่
เออ
ใช่เขาขึ้นเพลงมาเลย
า
อืมอย่างพอเขาส่ง demo มาปุ๊บเราเราโอเคกับ draft แรกเลยไหมคะหรือว่าอืม
ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
เออ
แต่แต่เขาแต่เขาบอกชมเราว่าเราเพลงนี้มันมีความยากมากหรือว่า
ใช่
lip sync หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เขามองว่าเราได้เราเราเขามองภาพเราเป็นเด็กเล่นๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็ทำได้หมดเลยเราไม่มีปรับเปลี่ยนอะไรเลย
ฮะ ก็ ก็ซ้อมมาครับไปซ้อมเพิ่มอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเพลงนี้มันก็มีความ
จริงเหรอ
จะบอกว่าอยู่ใน อยู่ในอยู่ในพื้นที่ของของตัวตนของผมนั่นแหละมันก็ยังมีความเป็น soul มีมีมี root ของความเป็น soul แต่หมายถึงว่าอ่า มันก็เติม element อะไรบางอย่างที่ที่มันจะมีความเป็น อาร์ แอนด์ บี เข้ามาทั้งในเชิงของเมโลดี้หรือว่าในในวิธีการร้องอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าผมว่า มันก็มันก็มีกลิ่นของความเป็นพี่โบกี้อยู่ในนั้นด้วยแบบ blend เข้ามาแต่หมายถึงว่าเป็นเป็นมุมมองของพี่โบกี้ที่ทำผ่านการทำงานของศิลปินคนนี้อะไรเงี้ยครับ
เอ็มขอพี่ขอย้อนกลับไป
อืม
ครับ
ที่เมื่อกี้บอกว่าพี่บิวกิ้นไอยพี่พี่โบกี้เขาอยากให้บิวกิ้นถ่ายทอดอารมณ์ของความพังที่เขาไม่เคยเห็นจากเรา
โบกี้
ครับ
แล้วพอเราได้เพลงนี้มาเรา มีมุมอย่างนี้ยังไงอะไอความพัง
ถ่ายถ่ายทอดยังเออถ่ายทอดมันออกมายังไง
เออความพังทั้งที่แบบเฮ้ย
ฮะ
เออ
ไม่เคยมีใครเห็นในความ
เออ
<laughs> ความแบบนี้ของบิวกิ้นอะเออ
ไม่ต้องเออหยุดเมื่อกี้ไม่ต้องเครียดตอนเนี้ยต้องต้องทำตัว relax ค่ะสบายสบายค่ะไม่ต้องเครียด
ฮะ
สอบสัมภาษณ์
ตอนนี้เหมือนสอบสัมภาษณ์มากตอนเนี้ย
เหมือนสอบสัมภาษณ์อยู่
ไม่ต้องเครียด
อ๋อ
ไม่ใช่
ตอนนี้
เออเออแบบ
ไม่คำถามมันจริงจังไง
เออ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 
ไม่ไม่คือเราอยากรู้ไงเพราะว่าพอเขาบอกว่าเอ้ยเขาอยากนำเสนอในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นจากบิวกิ้นน่ะ
เออ ครับ
อืม
แล้วตัวบิวกิ้นน่ะนำเสนอมันออกมายังไงอะ
ฮะ
เอางี้
เข้าใจความหมายพี่ปะ
ตอนตอนร้องอ่ะคิดอะไรอยู่
เออ เข้าใจ
อ๋อผมว่าก็ก็อย่างอย่างที่ผมบอกอ่ะ
เออมันยากเหรอยากเหรอ
อย่างที่ผมบอกผมว่าหมายถึงว่าอ่า
ยากเหรอโอเค
มุมมองของของคนที่หมายถึงว่า ผิดหวังในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าโอเคมันมันไม่ใช่มันใช่มันไม่ใช่ชีวิตผมในวันนี้
เออ
มันไม่ใช่ชีวิตผมในวันนี้
ชอบคำว่าในวันนี้แหละ
มันไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาของผมที่มันเกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็แบบสกัดมันออกมาเล่าอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าในในเชิงของ ประสบการณ์ทางความรู้สึกอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความความรู้สึกที่มัน อย่างที่ผมบอกผมว่ามัน universal อ่ะเราทุกคนล้วนมี
อืม
อืม
ล้วนมีประสบการณ์ของความแบบ อกหักในแบบใดแบบหนึ่งอะไรเงี้ยอกหักจากความรักอกหักจาก ครอบครัวอกหักจากความคาดหวังอะไรต่างๆที่ที่มันเกิดขึ้น อยู่แล้วปกติกับการเป็นมนุษย์อะไรเงี้ยผมว่า ผมก็มีมุมนี้ที่ที่รู้สึกว่าที่สามารถอยากมาเล่าได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่สนใจอยากจะเล่าแล้วก็เป็นมุมที่เราไม่เคยเล่าผ่านเพลงด้วยเลยครับ
เออ อืม
แต่เราเคยมีประสบการณ์ใช่ปะเราเคยมีประสบการณ์ที่แบบเออผิด
แต่เราก็ถ่ายทอดออกเออ
มีครับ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 
หวังอะไรเงี้ยเออ
เออแต่ไม่ใช่ตอนนี้
มีครับ ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ครับ
เออโอเค
ครับ
สัดส่วนสัดส่วนที่ยากที่สุดของเพลงนี้อ่ะบิวกิ้น
เออ
ผมว่าผมว่าส่วนที่ยากที่สุดมันคือมันคือวิธีการร้องนี่แหละมันคือวิธีการร้องนี่แหละอย่างที่บอกว่าหมายถึงว่าโอเคในเรื่องของ ความหมายหรือว่าเนื้อหาอะไรเงี้ยเรามีประสบการณ์เคยมีประสบการณ์หรือเข้าใจในเรื่องนี้มันก็ทำให้เราเล่ามันได้แหละแต่หมายถึงว่าสิ่งที่มันใหม่กับผมจริงมันคือมันคือไอตัวเมโลดี้หรือมันคือไอพวกลูก riff อะไรต่างๆนี่แหละหรือว่ามันอาจจะเป็นแบบ element ของความเป็น อาร์ แอนด์ บี ที่เข้ามา blend กับความเป็น soul อยู่ในนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
พี่ขอย้อนกลับกิ้นใช้เวลาฝึกฝนเยอะไหมนานไหมกว่าจะ ได้ตามที่มาตรฐานที่อยากได้จริง
ก็ไม่ได้นานมากแต่ว่าก็นานประมาณนึงอะไรเงี้ยก็ก็มีไปซ้อมกับกับจูเลียนอ่าอ่า voice coach นะฮะประมาณแบบ สองสามครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็มีจริงๆพี่โบกี้เขาก็ค่อนข้างชัดด้วยว่าหมายถึงว่าเขาเขาทำ vocal design มายังไงแล้วก็อยากจะให้อ่า riff ไหนของของจุดไหนของเพลงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าตอนที่เราไป train มันก็ค่อนข้าง on point ด้วยเลยครับ
อ่ะ
เออเออกับเออกับ
ๆอ่ะจะไปต่อ
ไม่
การถ่ายทอดเออ
จะถามเรื่องเอ็ม
จริงๆมันเศร้าอยู่นะคะเธอ
วี ต่อ
ฮะเศร้าครับเศร้า
เออ เออ
แล้วตอนร้อง
แต่ผมแต่
ตอนร้องตอนร้อง
ตอนร้องเศร้าป่ะ
วันนี้ผมไม่เศร้า
ตอนร้องเศร้าไหมคะ
อ่าตอนร้องเศร้าป่ะตอนร้องเศร้า
ตอนร้องต้องเศร้าสิเพราะว่าเพราะ
เออ
เออ
ว่ามันต้องร้องมาจากความรู้สึกไง
เออ
เออเออ
เนี่ยแหละ
เออ
เออ
ตอนนั้นคิดอะไรอ่ะตอนร้อง
อะไรนะ
ตอนร้องคิดอะไรอ่ะเอามันต้องเศร้าไง
ตอนเรา
ก็คิดว่าจะเสร็จกี่โมงวะเนี่ยวันเนี้ยมันจะ
หมายถึงหมายถึงตอนร้อง
เครียดแล้ว
กี่โมง
เหรอ
ตอนร้องตอนร้องคิดอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ ก็ตอนร้องมันก็ผมว่าเพลงมันเอาจริงนะบางครั้งเพลงมันมันมันเป็นการเล่าความรู้สึกแบบ moment moment เดียวแล้วก็หมายถึงว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันแบบบางครั้งมันมันมันอาจจะถูกตีความได้ได้หลายแบบเนาะผมว่าตอนนั้นคิดอะไรผมว่ามันมันก็
อืม
abstract เหมือนกันไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเรามีเรื่องอะไรที่แบบโอ้โหจินตนาการเป็นซีนอะไรในหัวขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าแค่แค่รู้สึกว่าเราเข้าใจแก่นของความรู้สึกเนี้ยหรือว่าองค์ประกอบรอบข้างของเรื่องราวเรื่องราวเนี้ยผมว่าเท่านี้พอแล้ว
อืม
แปลว่าจริงๆเนื้อร้องและเมโลดี้มันก็ช่วยช่วยบิวได้
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
มา
แล้วคือผ่าน take แรกผ่านเลยนะคะ
ใช้
อืมเยอะครับเยอะเยอะเยอะอยู่
เออ
ติดมันติด
ใช้
เหมือนกัน
ตรงไหนมันติดตรงไหน
เวลากี่กี่วันหรือว่า
วันเดียวครับวันเดียวอัดเสียงใช่ไหมครับ
วันเดียวโอ้ ไม่หาเสีย
ก็ประมาณ ห้าหกชั่วโมงอะไรครับก็ก็มาตรฐาน
เออไม่ไม่คือตอนนั้นคือแบบว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมมัน
มาตรฐาน
feel มันไม่ได้ทำไมมันต้องอัดห้าหกชั่วโมง
ก็อย่างอย่างที่บอกผมว่ามันมีความมันมีความใหม่ในในเชิงของการทำงานสำหรับผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วหมายถึงว่าผมไม่เคยทำงานกับพี่โบกี้ด้วย
อืม
มัน
เขาบอกตอนตอนอัดเขามาด้วย
มาด้วยครับมาก็มา
เออ
vocal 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 เป็น vocal di ด้วยกับ
เออ
เออ
กับอ่าทีมของฝั่งผมอะไรเงี้ยก็ก็ช่วยช่วยกันอะไรเงี้ยพี่เบลก็ช่วยอยู่ด้วยก็ผมว่ามันเป็นมันมันเป็นเรื่องของการจูน
เออ
ภาพที่เราจะไปด้วยในเชิง detail อะไรเงี้ยครับผมรวมถึงแบบปกติเวลาเราไปอัดเสียงเราก็ต้องเหมือนกับว่าเหมือนนวดนวดให้แบบเข้าไปสู่แบบ mood mood ของเพลงก่อน warm เสียง warm เสียงก่อนด้วยอะไรเงี้ยครับ
เป็นนวดนานไปหน่อยหกชั่วโมง
หกชั่วโมงนี้มาตรฐานนะครับ
ว่ามาตรฐาน
มาตรฐาน
มาตรฐานครับมาตรฐานมาตรฐานผมนะ
เหรอเออ เออ
คนอื่นคนอื่นไม่รู้กี่เขาอัดกันกี่ชั่วโมงบางคนก็อาจจะอัดกันชั่วโมงสองชั่วโมงนะแต่ของผมอะประมาณนี้แหละห้าหก
คนอื่นไม่รู้
เออ
คือคือโดยปกติอะเราอัดเสียงเราจะมีมีทีมเรา
ชั่วโมงนี่คือมาตรฐาน
แต่พอวันนั้นอะที่อัดเสียงแล้วเรามีพี่โบกี้มายืนจ้องอยู่อะเธอจะร้องยังไงอะเธอจะร้องเพลงฉันยังไงรู้สึกไง
ฮะ จริงๆผมว่ามันเป็นมันเป็นความสนุกของของการทำเพลงนะหมายถึงว่าปกติแล้วความสนุกของผมที่หมายถึงว่าผมทำเพลงแล้วผมไม่ได้ ในในวันนี้แล้วกันในวันนี้ผมไม่ได้เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงตัวเองหรือไม่ได้เป็น singer songwriter อะไรเงี้ยเราก็จะมีการทำงานร่วมกับคนหลายๆแบบโปรดิวเซอร์หลายๆคนอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่า ปกติมันก็จะเป็น combination นี่อยู่แล้วหมายถึงว่าทีมของผมบวกกับทีมโปรดิวเซอร์เข้ามาแล้วก็เราก็จะมา brainstorm แล้วก็หาภาพตกลงหาจุดที่เราจะไปร่วมกันอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งหมายถึงว่า ทีมเราอ่ะมันก็จะเป็นทีมเดิมที่แบบเหมือนกับว่าโอเค
อืม
รู้ความต้องการมีภาพศิลปิน direction อะไรต่างๆที่คุยกันอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าโปรดิวเซอร์ที่เข้ามามันเหมือนการเป็น เป็นเหมือนแบบเคมีใหม่ๆที่มันผสมกับตัวตนของผมอะว่าจะพาเราไปสนุก ในในมุมไหนในวิธีการแบบไหนอะไรเงี้ยพี่โบกี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ มีวิธีการทำงานที่ค่อนข้างเฉพาะตัวแล้วก็มีเอกลักษณ์ ในเชิงรสนิยมที่เฉพาะตัวอะไรเงี้ยผมว่ามันก็
อยาก อยากรู้ก็คำเนี้ยมากเลยอะคำว่าเฉพาะ
อะไรนะฮะ
ของตัวของบิวเออ
ตัว เออที่เรามองเห็นนะเขาเป็นแบบไหนอะการทำงานของเขาอะ
ผมว่าผมว่า จริงๆแล้วมันก็สะท้อนออกมาในในทุกๆแง่มุมของของงานของเขาด้วยนะหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็น อ่างานของตัวเขาเองอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าหมายถึงว่าภาษาที่เขาเลือกใช้ที่จะเขียนเพลงมันก็จะมีความ เฉพาะตัวของเขาอยู่หมายถึงว่าเหมือนเราเราฟังเพลงนี้เราก็จะเราอ่านเนื้อเราก็จะรู้ว่าเอ้ยวิธีการเขียนแบบนี้มันเป็นวิธีการเขียนที่แบบมันจะทำให้เรานึกถึงบุคคลคนนี้หรือแม้กระทั่ง
อืม
เมโลดี้แบบนี้ หรือแม้กระทั่งการ arrange แบบนี้การวางภาพรวมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นองค์รวมด้วยมากกว่ามั้งซึ่งหมายถึงว่าจริงๆแล้วการทำงานมันก็เป็นมวลอะไรประมาณนี้แหละที่มันที่สุดท้ายแล้วมันนำพาเราไปสู่ปลายทางอย่างที่เราเห็นครับ
อืม
ท่อนที่ชอบแบบกิน ท่อนที่ชอบที่สุดในเพลงนี้
ผมชอบ ก็ต้องท่อนฮุกเลยเนาะผมว่ามันเป็นการแบบอ่าสรุปใจความของของเพลง
ร้องยังไงคะท่อนฮุกร้องยังไง
อะไรนะฮะ
ร้องยังไงอะคะ
YouTube Channel Billkin Entertainment นะฮะ
เออ
เพลงเราเราร้องได้
ก็ ฝากไปดูฝากไปดูวิวให้ผมด้วยนะฮะ
ไม่ติดลิขสิทธิ์
เออเออ
ฮะเพราะตอนนี้อ่าวิวค่อนข้างแบบไปอยู่เรื่อยๆนะฮะ
เออ
จะได้แบบช่วยๆกันนะฮะ
ไม่ไม่
อ่ะ
มาฟังสดกัน
ไม่มันคนจะได้รู้ว่าอ๋อที่เราชอบเพราะมันร้องแบบนี้มัน
อ๋อแต่เดี๋ยวผมจะร้องนิดเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่ไปดูกันในใน เอ็ม วี เพราะว่า ผมมาร้องตรงนี้ก็คือเหมือนใน เอ็ม วี เลยเพราะว่าผมแบบร้องเหมือนมาก
เสียง original เลยอ่ะ
ใช่ <coughs> เสียงหายเลย อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวดายรักแค่เพียงแต่เธอ อยากจะไปได้ยังพร่ำเพ้อทรมานแม้เธอรักเขาแล้วหมดใจ พอละเดี๋ยวไม่ฟังกันใน
เดี๋ยวนะนิดนิดเดียวใช่ปะ
เอ็ม วี นิดเดียว
อ๋อโอเคนิดเดียวแล้วเนอะ
เนี่ย อ่ะไปต่อ
นิดเดียว
งั้นงั้นไปต่อใน part ของเอ็ม
พี่หนุ่มร้องได้นะ
วีเลย
ครับ
เออ
เก่งมาก
เอ็ม วี เป็นไงฮะกับตัวนี้
เอ็ม วี เพลงนี้ก็ได้ ผู้กำกับที่ค่อนข้างคุ้นเคย ที่อยู่ในบ้านเดียวกันมาก่อนนะครับก็คือพี่ปิง
อืม
เกรียงไกรวชิรธรรมพรนะครับมาเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี เพลงนี้ให้ก็จริงๆก็เป็นพี่ๆที่เคย เติบโตมาด้วยกันสมัยอยู่นาดาวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า พอเราได้ฟังเพลงนี้ได้คิดถึง เรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากชวนพี่ปิงมาช่วยเล่าเรื่องนี้ผ่านภาพครับ
ใครช่วยเลือกนางเอกให้
ก็จริงๆเป็นเป็นทาง Production House เขาทำ option มาทำ option มาจริงๆแล้วตอนแรกก็มีหลายคนมากๆอะไรเงี้ยก็มีแบบ ข้อจำกัดหลายๆอย่างก็เลยเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วคนที่แบบอ่ะ ทางพี่ปิงก็ชอบด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าทีมทางทีมงานก็เห็นว่ารู้สึกว่าเหมาะสมกับกับเรื่องราวที่เขาเขียนมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะก็เลยเป็นเมเมครับ
อย่างนี้พี่ปิงเขาเสนอไอเดียมาให้เราหรือเราเสนอไอเดียไปให้พี่ปิงว่าเราอยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆผมผมว่าก็ช่วยๆกันนะครับผมว่าหลักๆคือ เรา ในฐานะค่ายแล้วก็ในฐานะศิลปินแล้วก็ทีมทำเพลงอะไรเงี้ยเราก็ไปเล่า ถึงเรื่องราวของเพลงนี้แหละหมายถึงว่าไปเล่าถึงถึงรายละเอียดมุมมองที่เรามีต่อเพลงเพลงนี้รายละเอียดที่มันอาจจะซ่อนอยู่ใน เพลงเพลงนี้ต่างๆอะไรเงี้ยเพื่อให้จริงๆแล้ว ทีม เอ็ม วี เขาก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะหมายถึงว่าภาพเขาต้องทำมาเพื่อ support เพลงมันก็ต้องเล่าความรู้สึกของเพลงให้ออกมาขยายความรู้สึกของเพลงให้มันออกมาชัดมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่า สารตั้งต้นมันก็มาจากตัวเพลงแล้วก็มุมมองของ ผมทีมงานที่ที่มีต่อเพลงนี้ที่ brief เข้าไปแต่หมายถึงว่า execution ปลายทางว่าหมายถึงว่า มันจะเป็นใครเรื่องของใครกับใครเกิดขึ้นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นทางทีมพี่ปิงคิดมาครับ
Mood and tone มันออกจะดูแบบเศร้าๆอืมอ่าไม่เป็นไร
เศร้าๆครับ
อันนี้ขอถาม ชื่อเพลงแล้วกัน คำว่าก้าวก่ายสำหรับกินบิวกิ้นรู้สึกยังไงกับคำนี้
คำว่าก้าวก่ายนะฮะ
ไม่ยากไม่ถามยาก
เดี๋ยวผมตอบให้ไม่เป็นไร <laughs> ก็คำว่าก้าวก่ายจริงๆมันก็คือ มันก็คือคนที่ ยังไม่ move on นั่นแหละฮะหมายถึงว่าคนที่คนที่แบบ
เออ
เหมือน เข้ามาสู่ สถานะใหม่แต่
อืม
ยังชินกับการทำตัวอยู่ในสถานะเดิม
อืม
หมายถึงว่ายังชินจากถ้าถ้าหมายถึงว่าพอมันเริ่มเป็นการก้าวก่ายเท่ากับว่าเราไม่มีสิทธิ์ แต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันทำอยู่เป็นประจำทำอยู่เป็นปกติเป็นชีวิตประจำวันของเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอสถานะเปลี่ยนปุ๊บสิ่งที่เราเคยทำเหมือนเดิมมันกลายเป็น สิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ละไม่มีสิทธิ์ที่จะทำละมันกลายเป็นเป็นการไป
อืม
อุ้ย
ก้าวก่ายเขาละใช่
อินนะคะอินนะคะอืม
อะไรนะฮะ
อินอินอิน
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อ
แปลว่า
เออ
นี่ตรงนี้มานั่งด้วยกันนะ
ไปนั่งได้ไหมเออ
ฮะได้ฮะได้
เป็นด้วยก้าวไก่นะเออ
แปลว่าจริงๆแล้วคือในความหมายคือมันก็เหมือนคนที่ไม่ move on
คนที่ไม่ move on ครับใช่
เออ
คำนี้คือโบกี้เป็นคนเลือกมาให้เลยบิวกิ้น
ใช่ครับพี่โบกี้เป็นคนเขียนมา
ตอนที่แบบเขาบอกว่าชื่อเพลงเนี้ย เออว่าเออชื่อก้าวก่ายในความรู้สึกของบิวกิ้นอ่ะโห มันเป็นอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆตอนตอนที่ตอนที่เขียนอ่าชื่อเพลงมาว่าก้าวก่าย ผมผมผมอ่านที่แรกแล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันจะเล่ามันจะเล่ายังไง
เออเออเออ
มันจะเล่ายังไงหมายถึงว่าโอเคก้าวก่ายมันมันตรงไปตรงมาอยู่แล้วแหละกับกับความหมายของคำว่าก้าวก่ายกับ
อืม
อ่ามุมมองที่เราคุยกันมาว่าหมายถึงว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรเราเราก็พอจะเดาได้แหละว่าหมายถึงว่า
อืม
ความหมายของคำว่าก้าวก่ายในบริบทนี้มันมันเป็นยังไงแต่ผมว่าหมายถึงว่า อยากดูลีลาของเขามากกว่าว่าหมายถึงว่าเขาเขาอยากจะเล่าเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
เออ ค่ะ
ค่ะ
อ่ะกับเพลงเพิ่งเพิ่งปล่อยไปเออเมื่อวาน
feedback เพลง
อ่า
ฟีดบอก feedback เป็นยังไงบ้างคะ
นี้
feedback ก็ก็ดีนะครับ feedback ก็ดีก็ตอนนี้ก็
เออ
วิวก็ค่อยๆ
อืม
ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็หมายถึงว่าเมื่อวานก็ติดเทรนด์ติดอะไรไปอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นก็คอยดูตามอ่าน
อืม อืม
feedback อยู่ตลอดนะครับผมผมก็ดูทั้งคืนเมื่อเช้าก็ดูก่อนเข้ามาก็ดูแล้วหมายถึงว่าพี่ๆในทีมเขาก็คอยเช็คอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับ
อืม ไม่ได้นอน
คนคนรอบข้างเขาได้ฟังเขาว่ายังไงบ้าง
อืม
คนรอบข้างเขาได้
ใครฮะคนรอบข้างคือใคร
ฉันมั้ง
อ๋อคนรอบข้าง
คนไหนอะครับ
เอ้ย
พี่หมายถึงคนรอบข้าง
เอ้า
คนรอบข้างเรารอบตัว
เออรอบรอบ
อ๋อ
เออ
ข้างใครข้างบิวกิ้นเยอะสุดอะเออ
ใกล้ตัว อ่า
ใครคะ
พี่พี่เบลไม่ได้พี่เบลทำเพลงด้วยเออ
เออ
พี่เบลน่าจะอยู่ใกล้ผมที่สุดกับเพลง
เออ
อ้าวไม่สิเดี๋ยวพี่พี่เบ
นี้นะ
คนคนอื่นสิคนอื่นเขาว่าไงบ้างเออ
ลเออคนอื่นที่เขาเออ
พี่เบลเหรอ
เขาได้ฟังเพลง
เออ
คนอื่นที่ไม่ใช่พี่เบล
แต่พี่พีเขาพี่พีเขาฟังก่อนนี่ใช่ไหม
เปล่าอันนี้เข้าเลย
พี่พี่พีเหรอ
เออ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 ทำไมต้องเอ่ยชื่ออะ
พี่พีผมไม่รู้ว่าเขาฟังหรือยังด้วยซ้ำนะตอนเนี้ยผมไม่ผมเห็นเขาแชร์แต่ไม่รู้ว่าเขาแชร์แล้วเขาฟังหรือยังนะเออ
เออ เออ เราได้มีการส่งลิงก์ให้เขาดูบ้างอะไรอย่างงี้ป่ะ
นี่
อะไรนะฮะ
เขาแชร์
ผมผมไม่ผมไม่ส่งอะไรให้เขาดูหรอกเพราะว่าถ้าเขาอยากจะติดตามหรือถ้าเขาใส่ใจเขาก็จะเห็นเองฮะเออ
เออ
นี่เขาใส่ใจไงเขาก็แชร์ให้เราไง
อ่าจะก้าวไก่
เออ
เออ
เขา
นี่นี่ไงเขาบอกว่าแชร์แล้วเออ
เขาแชร์แล้วเออ
ก็พูดไปแล้วว่าเขาแชร์แล้วฟังสิฟัง
เออ
เออ
พูดไปแล้วไงพูดไปแล้วไงฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เออเออ แต่ก็ยังไม่ได้คุยกันว่าแบบเออฟังแล้วเพลงเป็นยังไงบ้างอย่างงี้ใช่ป่ะ
เอาเขาแชร์แล้วเราไปตอบเขาว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะฮะยังยังไม่ได้คุยกันครับยังไม่ได้คุยครับ
เขาแชร์ให้เราแล้วแล้วเราตอบเขาว่าอะไรอ่ะหรือเราก็เฉยๆเขาแชร์ก็เฉยๆเหรอ
ก็เฉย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 ๆต้องแชร์อยู่แล้ว
เออ เออ
เพราะผมแชร์เขาทุกเพลงเลย
เออเห็นไหมล่ะแต่จริงอยากรู้ว่าพี่พีเขาเขารู้สึกยังไงกับเพลงนี้บ้างอ่ะ
แซวแซว อ่ายัง ยังไม่ได้ถามเลยครับยังไม่ได้ถามเลยแบบยังไม่ได้ถามแบบจริงจังเลยอะไรเงี้ยว่าว่า
เออ เอาแสดงว่ามีถามแล้ว
เอ้า
ก็ยังไม่ได้ถามแบบจริงจัง
จริงจังแปลว่ามีถามแล้วเออ
ยังมีการคุยกันแล้วเรื่องนี้เออ
ก็มีการคุยเรื่องแบบระหว่างการทำงานอะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ยว่าว่าหมายถึงว่าเออ
เออ
ไปอัดเพลงมานะเมื่อวานอะไรเงี้ยแบบนั่นนี่นั่นไปเป็นยังไงบ้าง
เออ เอาแล้วเรารายรายงานเขาหรือยังไงเออ
เราต้องรายงานขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมว่ามันไม่ใช่เชิงรายงานหรอกมันเป็นเหมือนแบบ
เออ
ผู้จัดการรู้
เออเราเราเราไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบสมมติผมไปเจอพี่ผมก็บอกเฮ้ยผมไปอัดเพลงมาเลยเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการเล่าให้ฟังมากกว่าเลยครับ
เออ เออ เออ
ใช่
ไม่คราวที่แล้วเจอพี่ก็ไม่เห็นบอกเลยว่าอัด
เออ
ไอ้นะฮะ
เมื่อคราวที่แล้วเจอพี่ก็ไม่เห็นบอกเลยว่าอัด
อืม
ก็เดี๋ยวพี่ไปออกข่าวก็มันก็โป๊ะหมดแล้วสิเอาผมก็ต้องค่อยๆปล่อยไหม
เออ ไม่ไม่แสดงว่า เออไม่แสดงว่าพูดคุยระหว่างการทำงานเขาก็ได้ฟัง
ฮะ
บางส่วนแล้วสิ
น่าจะได้ฟังบางส่วนนะครับน่าจะได้ฟังแล้วใช่
เออ เออแล้วตอนบอกเขาบอกว่าเออไปทำเพลงใหม่เขาว่าไงบ้างอะ
เขาก็ถามว่าทำกับใครอะไรอย่างเงี้ยอ่าอะไรก็ก็เล่าก็เล่าไปทั่วไปอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าโดยปกติ
เออ
อ่าเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ เราจะค่อนข้าง leave space ในแบบพื้นที่การทำงานให้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแม้กระทั่งอ่าตัวผมเองจะทำอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างแบบปล่อยให้ผมแบบได้ทำได้มีอิสระของผมเองอะไรเงี้ยแล้วหมายถึงว่า
เออเออ
ชอบไม่ชอบเราก็ support กันในในในตัวตนของแต่ละคนที่มันก็อาจจะมีความเหมือนหรือแตกต่างอะไรเงี้ยพีพีก็เหมือนกันหมายถึงว่าเวลาที่เขาไปทำอะไรมาแล้วเขาแบบ ผมก็จะไม่แบบไปคะยั้นคะยอบอกว่าเฮ้ยแบบไหนเพลงใหม่เอามาฟังซิแต่หมายถึงว่าถ้าถ้าเขาแบบ อยากให้เราฟังเขาก็จะเปิดมาให้เราฟังเองแล้วแต่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเวลาที่แบบ เขาขอความเห็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นในเชิงแบบ support กันมากกว่าอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราเราจะไม่เราจะไม่ได้เอา
เออ
มุมมองของเราหรือไม้บรรทัดของเราลงไปลงไปแบบ ไปตัดสินงานของเขาอยู่แล้วอ่ะผมว่าพีพีก็เช่นกันหมายถึงว่าเวลาที่ผมเปิดเพลงหรือเปิดงานอะไรให้เขาดูอ่ะเขาก็จะไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเออชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยผมว่าชอบมันคือเขาเห็น ตัวตนของเราอยู่ในนั้นหรือความจริงใจต่องานของเราอยู่ในนั้นผมว่าตรงนี้มากกว่าที่แบบอ่าสำคัญเลยครับ
อืมก็ส่งกำลังใจให้กันละกันเนาะเออ
ครับ
กับอีกอันหนึ่งคอนเสิร์ตที่ประเทศจีน
ครับ
บัตรหกหมื่นใบขายหมดภายในแป๊บเดียว
ปรบมือ
ปล่อยมือนะดี
บราโวครับบราโว
รู้สึกว่าเป็นศิลปินไทยคนแรกเลยนะที่สามารถทำได้แบบนี้
จริงเหรอฮะโอ้โหตาย
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกิน
ก็ ผมว่ามันก็ดีใจแหละทุกครั้งที่ทุกครั้งที่เราเราตั้งใจทำงานหรือว่าตั้งใจทำอะไรแล้วมันมันมี มันมี feedback ที่ที่ดีอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่า มีคนที่ตั้งตารอสิ่งที่เรากำลังตั้งใจทำมันก็ยิ่งทำให้เราแบบตั้งใจทำมันมากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับก็สำหรับ Tempo Tour ก็เป็น เป็นครั้งแรกของผมเลยหลังจากที่แบบคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกก็เป็นทัวร์ครั้งแรกของผมเหมือนกันรู้สึกว่ามันก็เป็น อีกความท้าทายหนึ่งในฐานะของ ศิลปินที่จะเอา ตัวธีมของ Tempo เอาคอนเสิร์ต Tempo เนี่ยไปทัวร์ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ
จะยกโชว์คล้ายๆเมืองไทยไปที่นู่นเลยไหมฮะหรือว่าใหม่เลยทำใหม่เลย
ผมอ่าพอพอมันอยู่ under concept เดียวกันอ่ะมันอาจจะมีบาง element หรือบาง part ที่ที่มันอาจจะเหมือนกันอย่างเช่นอ่าเพลงตัวเองที่มันที่มัน align ไปกับคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตแล้วอะบางส่วนอาจจะเหมือนกันบางส่วนอาจจะเปลี่ยนแต่หมายถึงว่า อ่าพอพอเป็นการไป โชว์ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โห สามารถ เอาทุกอย่างไปได้เหมือนเมืองไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้อง twist คิดอะไรที่มันเป็นครีเอทีฟใหม่ๆทำโชว์ใหม่ๆอ่าทำอะไรที่มันแตกต่างให้คนรู้สึกว่าเราไม่ได้ยกโชว์เดิมไปอ่ะผมว่าสัก ไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนแบบ ทั้งหมดมีส่วนที่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับผม
แต่โปรอืม
กดดันไหมจริงๆพี่ต้องถามว่ากดดันไหม
อะไรนะฮะ
กดดันไหม
กดดัน
จริงๆกับจำนวนคนที่คาดหวังที่อยากจะดูกิ้นอย่าง
ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างกดดันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเครียดนะครับไม่ได้รู้สึกเครียดแต่ว่าเป็นเป็นกดดันที่ positive รู้สึกว่ามันก็มันก็ drive เราดีอะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเราเราเห็นปลายทางครับ
เธอแต่ว่า
แต่ก็ คนหกหมื่นอ่ะแล้วคือเป็น
หกอืม
เออเราเราเราจะโฮอยู่คนเดียวยังไงอะไรเงี้ย
คอนเสิร์ตต่างประเทศคนหกหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
สามหมื่นสามหมื่น
อ่ะเอา
สองสองสองรอบ
ประมาณ สองไม่ใช่สองรอบเหรอ
สอง
สองรอบเหรอ
อ่ะที่ฟูโจ รอบเดียวครับ
รอบเดียว
รอบเดียว
อ๋อรอบเดียว
สามหมื่น
รอบเดียว
แต่ว่าคือสามหมื่น
สามหมื่น
เอาแค่สามหมื่น
อ๋อ
ใช่
อ๋อคือความจุอ่ะมันได้หกหมื่นแล้วเรา
หกหมื่น
ได้หกหมื่น
พอเรา เอาเวทีไปตั้งใช่ไหม
อ๋อมันก็เลยเหลือ
สามหมื่นใช่
อืม
แค่สามหมื่น
ครับใช่ครับ
เออ
อ๋อโอเคเข้าใจละ
แต่สามมันก็ถือว่าเยอะ
ก็
เออแต่
อยู่ดี
เออมันคอนเสิร์ตต่างประเทศนะ
แต่เราต้องโฮคนเดียวเหรอกิ้นหรือยังไง
ก็ก็มีมีนักดนตรีด้วยแล้วก็มีแดนเซอร์ด้วยมีแบบ
ไม่พอรู้
โอเคโอเค
ก็มี
แต่ว่า
โอเค
ทีมไฟมีอะไรอย่างงี้
อ๋อดนตรี
เออ
ด้วยฮะใช่ใช่มีเครื่องดนตรีด้วยแบบ
ไปเหรอ เออ
อีกหมื่นคน
คือถ้า โฮเวทีคนเดียวต้องเป็นโชว์พี่โน้ตทัวร์ครับโน้ตอุดมฮะ
โน้ตอุดมไม่ใช่อะไรอ่ะเออ
ครับผม
เออใช่ไหม
แต่มันไม่ได้เหมือนบ้านเราไงคือแบบว่าคุณมาเป็นคอนเสิร์ตที่แบบเราจะไปเล่นให้
ครับ
อย่างน้อยอ่ะแฟนแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันคือชาวต่างชาติอะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
เออเราต้องเตรียมอะไรไปมากกว่าเดิมปะ เพราะบางบางอย่างว่าแบบ
ผมผมว่า ผมว่า มันต้องเตรียมอะไรไปมากกว่าเดิมแหละแต่หมายถึงว่าผมว่าแก่นมันมันก็เหมือนกันเพราะหมายถึงว่าเขาเขา เขามาดูเราเพราะว่าเขาอยากดูเราแบบที่เป็นเรานั่นแหละครับหมายถึงว่าดูเราในแบบที่เรานำเสนองานของเรา แบบที่เราเป็นนี่แหละแต่หมายถึงว่าโอเคเราเราไปในแต่ละที่ที่มันต่างกันเราก็อาจจะต้อง ศึกษา วัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆของของเขาเพื่อที่จะปรับให้มันเข้ากับรูปแบบของแต่ละที่ที่เราไปอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าตัวหัวใจของโชว์ที่เราไปหรือหรือตัว value หลักของมันจริงๆอ่ะผมว่ามันก็ ไม่ได้มีอะไรต้อง twist ขนาดนั้นครับ
มีแฟนๆเขามาส่งข้อความมาบอกไหมว่าเออเขาอยากเห็นอะไรแฟนๆที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมีมีบ้างนะครับมีอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแม้กระทั่งแบบที่ที่ไทยหรือแม้แม้กระทั่งทุกงานอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเอ่อคอมเมนต์หรือว่าแบบ ความคิดเห็นของของแฟนๆที่ที่ที่ดูงานอยู่ตลอดอะไรเงี้ยเขาก็จะก็ส่งมาเรื่อยๆครับส่งมาเรื่อยๆ
อืม
บิวกิ้นคะ
แต่ ใช่ค่ะ
เวทีต้องใหญ่แค่ไหนอะสเกลจากหกหมื่นเหลือสามหมื่นแสดงว่าเวทีต้องยิ่งใหญ่แค่ไหน
production
เวทีใหญ่แค่ไหน ครับ
เอาว่า
เวที
ต้องรอดูมันคือเซอร์ไพรส์ใช่ไหมเออ
เออดูเออเออ
จริงๆอ่ะใจใจจริงตอนแรกผมกะว่าผมจะทำเวทีทั้งสนามแล้วก็เหลือที่นั่งไว้สักห้าที่ก็พอ
โอ้ย
เลย
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่เหลือจะทำเป็นเวทีให้หมดเลยแต่ว่า
น่าน่าสนใจ
น่าสนใจใช่สุดท้ายก็เลยแบบอ้าเอาแบบเอาแบบนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ แต่เธอต้องเล่นกี่รอบห้าที่สาม
ตาที่
เออ
หมื่น
จะต้องเล่นกี่รอบ
หน้าที่กับคนสามหมื่น คนอ่ะต้องเล่นกี่รอบอ่ะ
ห้าที่กับคนสามหมื่นคนเหรอฮะ
อ่ะคำนวณแล้ว
พันหกพันหกพันรอบ
เออ
เออหกพัน
ไหวเนาะ
ฮะ
หกพันรอบ
ไม่ไหวอะฮะไหวได้ไง
โอเคเออ
อ๋อก็เลยต้องจัดเออจำนวนโอเค
ก็เลยต้องกลับมาที่สามหมื่น
อีกสามอาทิตย์แล้ว
ฮะ
พร้อมขนาดไหน
ไอ้นะฮะ
เหลืออีกสามอาทิตย์แล้ว
จริงๆก็ซ้อมมาตลอดนะครับเพราะว่าเพราะว่าหมายถึงว่าพอตั้งแต่รู้ว่าว่าจะต้องไปอะไรเงี้ยก็มีมีการ
สามสิบนาทีละ
ซ้อมดนตรีซ้อมโชว์ซ้อมอะไรรวมถึงการ อ่ามานั่ง revise โชว์กันใหม่อะไรเงี้ยก็ จริงๆแล้วอ่ะในใน part ของโครงสร้างค่อนข้าง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้การซ้อมก็ ก็ต้องได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหมือนกันผมว่าตอนนี้มันแบบดีที่รอบนี้เราก็เริ่มเร็ว
เออ
อ่ะ
แล้วก็ค่อยๆพอไปถึงใกล้ๆเราก็จะได้แบบไม่ตื่นเต้นมากครับ
เออ
จะมีประเทศอื่นๆอีกไหมคะ อีกสามหมื่นอีก กี่ประเทศที่จะได้เห็น
จริงๆตอนนี้ก็ ก็มีมีมีคุยอยู่หลายๆที่อะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าสำหรับที่ที่บอกได้ก็จะมีเนี่ยที่ฟูโจวแล้วก็หมายถึงว่าคิดว่าถ้า มีไปได้อีกก็อยากจะไปอยู่แล้วครับ
มีโซนที่แบบเอ้ยเราอยากไปเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ไหมเอาแค่ความอยากเอาแค่ความอยาก
ผมไม่อยากไปทุกที่แหละพี
เอ่อ
ใครอยากจะให้ผมไปผมก็อยากไปทุกที่แหละโอ้โ
เออ
อ่ะเตรียมเลยหกพันรอบ
ห พี่ให้ผมไปทัวร์ที่บ้านพี่ผมก็อยากไป
เออ ฉันจ้างไปได้นะ
ฮะ
ก่อน
ไปทัวร์ เฮ้ยแต่บิวกิ้นใช้คำว่าทัวร์ด้วย
เออ เออ
ฮะ
เออก็ไปติดตามละกันเออ
อ่ะโอเคนะ
ครับ
ฝากเพลงก้าวก่ายกับคิด
ครับผมก็สำหรับเพลงก้าวก่ายนะครับตอนนี้ เอ็ม วี ก็ปล่อยไปแล้วนะครับทาง YouTube Channel Billkin Entertainment นะครับแล้วก็ เพลงก็ปล่อยไปแล้วทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เย็นนี้ผมจะมีอ่าไลฟ์โปรโมทเพลงนะครับผม
อ่ะ
โอเค
ประกาศไปแล้วปะ ประกาศไปแล้ว
ประกาศไปแล้ว
เย็นนี้ผมจะมีไลฟ์โปรโมทเพลงนะครับเดี๋ยวมาเจอดูกันได้นะฮะ
อ่า
ไม่ใช่
แกนจิหรือไม่แกนจิหรือไม่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งครับ
ไม่ใช่ตอนพูดพูดไปแล้วด้วยนะแล้วไม่ไม่ได้พูดได้หรือเปล่า
เออ เออ
ได้ครับ
ครับขอบคุณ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 ครับ
โอเคอินเสิร์ตหน่อย